สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องยามสวยๆเก้าโมงกว่าๆครับพี่น้องครับ อยู่กับน้องน้ำเงินครับ อยู่ที่โดมครับพี่น้อง อยู่ที่โดม บรรยากาศอยู่โดมวันนี้ ครูไก่นัดสิบโมงครับ สิบโมง หาซ้อมครับ โอ้แดดอีกแล้ว โอ้แดด คักแท้แดดก็ได้ แดดมากๆเลย ให้พี่น้องก่อนคลิปแรกยามเช้าเนาะ วันนี้ก็จะซ้อมเหมือนเดิมครับ ซ้อมสเต็ปเหมือนเดิม พี่ก็ตื่นไปเนาะลูกพี่ครับ โอ้ขออย่าหลบแดดจะเข้ากันบรรยากาศ ทีมงานเพิ่นก็เริ่มสิจัดเตรียมจัดสิ่งจัดของแล้วครับ กำลังสิเอา ของมาเช็กหรือเปล่า โอ้บ่ได้เว้าพื้นเนาะ สามเทื่อจามโอ้ย ยังเลาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะ อันนี้เป็นของ รถทีมงานลำเพิ่นโชว์ครับ โอ้ยเนาะจามเพิ่น รถนั่งร้านเพิ่น เข้าเด้อครับ ข้างหลัง นั่งร้านลุง ตอนนี้ท่าฮอดเวลาครับครูไก่นัดสิบโมงครับแล้วก็จะมา ทวนท่าซ้อมท่ากันต่อนะครับ โอ้ยอยู่ดีก็จามขึ้นพี่น้องเอ้ย อู้แดดพี่น้องจักผมสิย่าง ว่าสิย่างไปทางพู้นมันแดดไหม ก็เลยบ่บ่ย่างครับ อยู่นี่ล่ะอยู่ในร่มนี่เบิ่ง พี่อ๊อฟเพิ่นเอ่อเอาของลง เอาลงมาเลยเด้อพี่ เอาลงมาเลยครับพี่น้องครับรถเขา ของลงเลย นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมเพชรเฮานำเด้อครับพี่น้องครับก็ซ้อมคือเก่าครับพี่น้องครับ ตอนนี้ซ้อมเวทีนำกันไปก่อนนะครับ น่าจะช่วงนี้ล่ะจั่งสิได้ซ้อมแยกเวทีเพราะว่า คันซ้อมเวทีนี่ซุมผมก็สิได้ซ้อมคือตอนกลางคืนเด้อครับเพราะว่ากลางวันบ่สามารถซ้อมกลางแดดได้เพราะว่ามันร้อน
เทศบาลใช้อีกระบาลเทศ
เทศบาล
นั่นดิ
<laughs> รถเทศบาล
แจ้งละ
เว้าบาปเขารถเทศบาล
สามมือที่เก็บขยะ
<laughs> เอาลงหมดนะครับพี่น้องเคลียร์ของแบบ เคลียร์ลงระบายของลงจากรถเพราะว่ารถมัน ตั้งแต่ปิดวงพู้นนะครับบ่ได้เอาลง ก็เลย เอาลง
ว้าย นี่แม่ทับถือนี่แม่ทับอยู่หั่นแหล้ว
ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องครับ ทุกกำลังใจทุกกำลังใจครับ คลิปนี้มีอย่างไรมาทักทายพี่น้องเนาะ แปลกๆนะฮะ ช่วงนี้ ถามว่าพวกนั้นทำไมไม่ค่อยได้ถ่าย ช่วงซ้อม เต้น บางคนพักแบบซ้อมแม่นอยู่ครับแต่ว่าผมน่ะสิเป็นคนแบบ คันช่วงพักนี่ผมสิบ่บ่ได้นั่งพักหลายเขาผมสิบ่ได้ย่างถ่ายคลิปครับพี่น้อง ผมสิทวนท่าพี่น้องครับ ทวนท่าย้านลืม ทวนท่า แล้วก็ บางคนก็ คือจั่งน้องฟิล์ม อ้ายบอยจั่งซี้เลาบ่ค่อยได้ผมก็ต้อง ทวนท่าให้เลาคือมื้อวานนะครับก็ฮอดค่ำได้พักบ่ได้พักส่ำบ่ได้พักนั่นล่ะครับก็ส่ำซ้อมคือเก่า แต่ว่ามันก็ดีเป็นผลดีต่อเรานะครับเราก็จำท่าได้เร็ว ถ้ามื้อข้างหน้าท่ามันแฮ่งสิหลายขึ้น แล้วก็แฮ่งสิยากขึ้นเราก็ต้องซ้อมไว้ซ้อมไว้ตลอด โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official นะครับ จะให้แดนทีมเพชรครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับพี่น้องครับดูแลสุขภาพเด้อ